มาค่ะทุกคนเก็บมะนาวกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่เราเก็บมาใหม่นะคะ แต่มันจะมีล็อตเก่าล็อตเก่าล็อตเก่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอย้ายที่ นี่ค่ะทุกคนมันจะมีล็อตเก่าที่หนู เก็บไว้ก่อนหน้านะคะ คือหนูจะเก็บไว้จนรอให้เปลือกมันมันเหี่ยวอ่ะทุกคน แล้วเราก็เอามาล้างแล้วก็มาบีบนะคะ อ่ะส่วนล็อตนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ให้มันเหี่ยวก่อนเนอะทุกคน เราก็จะไปเอาล็อตเก่ามาบีบนะคะ ก่อนที่จะบีบหนูก็จะว้ายติด ก่อนที่จะบีบนะคะ หนูก็จะ ล้างก่อนนะคะทุกคน นี่อันนี้คือล็อตเก่าของเรานะคะ เพราะว่าเปลือกมันเหี่ยวแล้วทุกคนเราก็เลยจะบีบนะ ส่วนอันใหม่นี่ที่เราเก็บวันนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ก่อนเด้อ อ่ะสิ่งที่หนูทำนะคะทุกคน เขียงหนึ่งอัน ก็มะนาวที่เราล้างเสร็จนะคะ แล้วก็มีด แล้วก็นี่อันนี้เอาไว้เทนะคะ มันมีอันตรงนี้นะทุกคน ไว้เท แล้วก็เราจะใช้อันนี้นะคะ เดี๋ยวขอพักยกต้มไก่ให้น้องหมาก่อน อ่ะมาเสร็จแล้ว อย่างที่บอกว่าเราค่อนข้างที่จะบอบบางนะคะ เราก็จะเลยต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะแสบมากทุกคน ใครดูคลิปไอเก็บมะละกอเมื่อกี้จะรู้ว่า จะรู้ว่า <laughs> ตรงนี้แสบมากนะคะ ก็เลยหนูจะใส่ถุงมือ ถุงมืออันนี้เป็นแบบถุงมือที่ทำแซนด์วิชนะคะทุกคน มันจะต่างกับถุงมือที่ใช้แบบ อันนั้นเนาะ โอ้ใกล้หมดแล้วอ่ะ เสร็จแล้ว หนูจะพยายามหั่นไม่ให้มันโดนไอ้ ไม่ให้มันโดนเม็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลงไปในอันนี้ ซื้อเครื่องง่ายกว่าไหม ซื้อเครื่องบีบง่ายกว่าไหม ทำให้กินเองถูกใจอนามัยไม่ต้องนะคะ นี่ค่ะทุกคนหนูก็จะได้เป็นขวดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว หนูก็จะหาที่ไว้เลยทุกคนมัน มันล้นละดูสิทุกคน แล้วก็ อันนี้อัดช่องแข็งนะคะ ดู ลามมานี่ แล้วก็ยังมีช่องแข็งข้างนอกอีกนะคะ คือตอนนี้มันลามมันลามทุกส่วนของตู้เย็น มันเยอะมากทุกคน นี่นะคะ ก็มีเก็บในส่วนนี้บ้างนะคะ นี่ ลามไปทุกตู้คือแบบว่า เออ มันก็จะได้ครบรอบแบบครบรอบมะนาวที่จะออกรอบหน้าพอดีอย่างนี้นะคะ คือไม่แน่ใจว่ามะนาวมันออกทุกปีไหม หรือว่ามันออกปีละสองครั้ง หรือว่ายังไงไม่รู้ แต่ว่าที่เราเก็บไว้แบบนี้มันก็จะ อู้ลมแรง นั่นแหละ มันก็จะเก็บได้ครบรอบมะนาวออกอีกรอบหนึ่งพอดีนะคะ คือคือหนูไม่ต้องซื้ออะแต่ถามว่ามันแทนมะนาวเขียวบ้านเราได้ไหม มันก็ มันก็ไม่หนูคิดว่ามันเวลาตำส้มตำอ่ะมันไม่อร่อยเท่านะคะ แต่มันก็แทนได้อ่ะ ที่เราไม่ต้องซื้อมันก็ให้รสชาติเปรี้ยวที่แบบ เออแทนกันได้นะคะ ก็ประมาณนี้เด้อทุกคน อันนี้เดี๋ยวหนูจะมา อันนี้เดี๋ยวหนูจะมา หั่นอีกทีหลังนะคะ